ใช่ไหม
สงสัย แล้วหลวงพ่อก็เลยทำปาฏิหาริย์ให้พี่เยอะมาก
ตอนไหนก่อน
ตอนที่ยังไม่เข้ามาเนาะพอเห็นชื่อหลวง
ที่มาเรียนรุ่นไหนอะครูสมาธิ
รุ่น 40ค่ะเขาชวนพี่ตั้งแต่รุ่น34เนี่ยค่ะ
รุ่น 40 ครับ
แต่แล้วพี่ก็บอกว่าเห็นป้ายอยู่ที่ศาลานเรเอ้ตรงสี่แยกนเรศวร
ครับ
เขาบอกว่าขอเชิญชวนเรียนครูสมาธิเอ๊ะครูสมาธินี่น่าสนใจจัง
ครับ
ก็สงสัยพอดีเพื่อนบอกว่ามาเรียนสิ
ครับ
เดี๋ยวมีสอบด้วย
ครับ
แค่นี้ค่ะ ทำให้พี่เสียโอกาสเลยเพราะพี่บอกว่าเอ๊ะศาสนาพุทธทำไมต้องสอบด้วย
อืม พี่ อยู่โรงเรียนคริสต์ใช่ไหม
พี่เรียนโรงเรียนคริสต์มาเรียนคริสต์มาแต่เล็กเลยไงจนจบไงแล้วก็ไปเรียนต่อที่อื่นเนี่ยค่ะเสร็จแล้วพี่ก็เอ๊ะทำไมชื่อพี่ก็เห็นชื่อเนาะ
โรงเรียนคริสต์มา ครับ ครับ
โอ้มีสอบพอสอบปุ๊บบอกพี่ไม่เรียน
ใจเราน้อมไหมหมายถึงว่า
ตอนนั้นเฉยๆมาก
เข้าวัดไหมตอนเด็ก
ตอนเด็กก็ธรรมดาจะอยู่ในเมืองไปก็เฉพาะเทศกาลอะไรเงี้ยไม่ได้ไปเป็นประจำไปไป
ครับ ไปเที่ยวเหมือนงานมีงานประจำปีอะไรเงี้ยแล้วก็
เนี่ยเวียนเทียนอะไรก็ไปสนุกสนานเฉยๆไงไม่ได้คิดอะไร
ครับ ครับผม
เสร็จ
ไม่ได้แบบทำบุญแบบพ่อแม่ไปทำบุญวันพระอะไรเงี้ยอ๋อครับผม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แบบนั้นเลย
ครับ
เสร็จแล้วก็พูดถึงพระอาจารย์หลวงพ่อเนาะ
ครับ
พี่เห็นปุ๊บเพื่อนบอกว่าต้องไปสอบเฮ้ยศาสนาไม่ต้องสอบพี่เลยหันหลังพี่ไม่ใช่พี่ไม่สนใจเลยพี่ก็อ่านชื่อคือมันต้องผ่านสี่แยกนี้ทุกวันเนี่ยฮะเห็นชื่อวิริยังโอ้โหชื่อตั้งสามพยางค์
พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังนะครับ ครับผม อืม ครับ
พระเกจิดังๆที่เรารู้ๆเนี่ยจะมีแต่พยางค์เดียวเนาะ
ครับ
ทำไมพระนี่ตั้งสามพยางค์
อืม
โอ้โหสงสัยจะเปลี่ยนชื่อเห็นไหมนี่ความ
อืม ครับ
กุศลจิตมากเลยนะมันแย่มาก
ครับ
เชื่อไหมคะว่าจน
ก็สมควรอ่ะเพราะเราไม่รู้จักไง
เว้น ค่ะพอเว้นไปปุ๊บนะคะจนถึงรุ่น39
อืม
เพื่อนก็มาชวนเพื่อนรู้นิสัยเพื่อนบอกว่าแป๊บไม่ต้องไปเรียนก็ได้ไปนั่งฟังเฉยๆ
อืม ครับ
ก็เข้ามาเลยค่ะที่ห้องเนี้ย
ครับ
พอเข้ามาปุ๊บ
นี่
มาจน
นี่
ท้ายๆแล้วไงคะ
นี่หลวงพ่อออก
เทปก็ออกมาเลยค่ะพอก้าวเข้าไปปุ๊บ
ครับออกวิดีโอ ครับ
เทปของหลวงพ่อจะพูดว่า
อืม
วิริยังเป็นชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เรามาตั้งแต่กำเนิด
ครับ
โอ้ยมันโดนใจเฮ้ยทำไมหลวงพ่อรู้
อืม
ว่าเราสงสัย
ใช่
นะคะ ก็ยังไม่เรียนก็นั่งฟังแต่ก็โอเคแล้ว
ครับ
เริ่มและเริ่มสนใจเริ่มนั่งฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไป มีโอกาสได้ไปหาอาจารย์คนหนึ่งที่นาดีก็บอกกับผอ.ว่าผอ.พี่น่ะไปฟังพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังมานะ
ครับ ครับ
พี่จะสมัครเรียนครูสมาธิ
อืม
อ๋อพี่ครูสมาธิพี่อยู่ที่ กรุงเทพไง
อืม
ที่มีพระหยกใหญ่เลยไงครับอ๋อเหรอพี่ไม่รู้เรื่องเลยโอ้สร้างพระหยกใหญ่มากเลยครับ
อืม อืม ครับ
ท่านเคยมาที่โรงเรียน
อืม
ท่านมาเหมือนมี มาสร้างเด็กเล็กอะศูนย์เด็กเล็กอะค่ะ
อ่า
แถบนั้นอะเยอะ
ประทีปเด็กไทยโครงการประทีปเด็กไทย
ใช่ประทีปเด็กไทยเยอะมากครับเขาศรัทธามากเลยโอ้เหรอ
ครับ ศูนย์มัน100กว่าสาขาน่ะ
พอ ค่ะพอเขาบอกว่ามีพระหยกนะคะ
ครับ
พี่ก็สะดุดอยู่ในใจอีกแหละ
อืม
กลับบ้านรีบกลับบ้าน
ครับ
เราจำได้ว่าเพื่อนเนี่ยชวนเราเช่าพระหยกแล้วเราเช่าไว้3
อืม
องค์
ครับ
องค์ละ500 บาท
ครับ
พระหยกรีบขึ้นไปเปิดดูเลยค่ะ
ครับ
พอเปิดมาปุ๊บ วิริยังสิรินทโลวัดธรรมมงคล
อืม
ปึกที่2อีกแล้วพี่โอ้โห
ครับ
ไม่ได้แล้วต้องเรียน
อืม
ก็เลยต้องมารุ่น 39นะเพื่อนบอกแป๊ดจะจบ 39ไหม
ครับ อันนี้ ครับ ใช่
จะได้เจอกับหลวงพ่อ
เออ
บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเราขอเรียน40เพื่อเริ่มต้นใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยคะก็
40 เออ set zero
เอาใหม่เลยรุ่น 40ไม่เจอหลวงพ่อไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ในระหว่างเรียนเริ่มเตรียมสมัครเรียนรุ่น40
อืม
ก็เอ๊ะเราคงไม่มีโอกาสได้เจอหลวงพ่อแล้วล่ะอยู่ๆพี่บอกใครจะไป
อืม
วัดศรีบ้าง
ครับ
ท่านมาเพราะว่าท่านไม่ได้จำพรรษา
วัดศรีรัตนธรรมาราม
ใช่ใช่ค่ะ
วัดป่าสร้างใหม่
ไปใส่บาตรที่เจอกันวันนั้นนะคะที่ถามว่าหลวงพ่อค่ะ
บางพลีสมุทรปราการครับผม
ท่านก็บอกว่าแต่ว่าเฮ้ย
ตอนนั้นโครงการครูสาไหม
ไม่ใช่หรอกค่ะท่านมาจำพรรษาที่เมืองไทยท่านไม่ได้อยู่แคนาดา
อ๋อตอนนั้นคือ
เขาบอกให้เราซึ่งหยุดเนี่ยเพราะว่ารุ่นพี่เขาไปขึ้นธุดงค์
ครับ
เราก็ไปใส่บาตรหลวงพ่ออยู่โอ้โห
อืม
ได้เจอหลวงพ่อสิ่งที่ไปรอรับนะคะโอ้โหหลวงพ่อ
อืมแล้วรู้สึกเป็นยังไงตอนแรกครับเจอหลวงพ่อ
เจอหลวงพ่อเหรอคะมันบอกไม่ถูกเลยค่ะ
ครับ
คือที่เราบอกหลวงพ่อคงไม่มีโอกาสมองเราหรอกเพราะว่าท่านคอเอียงใช่ไหมคะเนี่ยแม่พี่ก็อย่างเงี้ย
อืม คิด คิดในใจ
ท่านนั่งรถกอล์ฟ <laughs> ท่านเอียงไหมคะ
ใช่
พอผ่านเราปุ๊บนะคะ
ครับ
ยังไม่ทันใส่บาตรนะคะผ่านปุ๊บเนี่ยท่านช้อนตามมาโอ้โหเจอจังๆเลยอ่ะนี่อีกรอบหนึ่งที่พี่แบบอุ้ยตายแล้วเราทำยังไงดีเนาะเราจะให้หลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่าเรามาจากสาขา80ก็ไปเอาป้ายมาบอกเอาป้ายมาขึงมาขึงก็บอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อคะสาขา80วัดอมตยารามปราจีนบุรีค่ะ
อืม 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 ครับ ครับ ครับ
ท่านก็มองยิ้มยิ้มแล้วขึ้นไปท่านก็ไปฉันบนศาลาเสร็จ
อืม อืม
ท่านก็ ออกไมค์เลยค่ะ
ครับ
จากสาขา80พระอาจารย์นิคมโอ้โห ปลื้มใจมากเลย
<laughs> หลวงพ่อไปด้วยใช่ไหมหลวงพ่อนิคม
ใช่อ่ะหลวงพ่อนิคมไปด้วยพาไปนะคะช่วงนั้นน่ะ
อ๋อไปด้วย ครับผม
บอกพอเรามีอะไรที่เอ๊ะกับหลวงพ่อนะเราจะรู้สึก ท่านจะตอบทันทีจะทันที
ลิงก์ ใช่มันคิดคิดอยู่ในใจไง
ใช่ค่ะเนี่ยมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์สำหรับตัวเองนะคะ
ครับ ครับ
ว่ามีโอกาสจะไม่ได้พบท่านก็ได้พบท่านตั้งหลายครั้งนะอันนี้ก็โอ้นับเป็นบุญวาสนาบุญจริงๆมันเหมือนธรรมะจัดสรรเมื่อถึงเวลา
ครับ ถือว่าเป็นบุญแบบ ที่สุดในชีวิตแล้วครับ ครับ
พี่คิดอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ก็เลยภาวนาตัวว่าแต่พี่ไม่ได้ไปอบรมอาจารย์ลิสานะคะแต่ก็คิดว่าจะช่วยงานหลวงพ่อในทุกๆเรื่องที่ตรงไหนติดขัด
ครับ ครับ นี่ คนลุกเลยคนลุกเออ
นะคะอย่างที่213 อาจารย์บอกว่าเพิ่งเปิดใหม่อาจารย์รัชนีเช่นขาวนะคะเป็นผู้ดูแล
ครับ ครับ ครับ
ขอทีมไปช่วยหน่อยพี่ก็ไปกันโอ้โหเป็นพี่เลี้ยงไปทำกับข้าว
พี่เลี้ยงบุกเบิกนะ
ห้องน้ำทำอะไรหมดทุกอย่างซื้อถ้วยซื้อชามไปให้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกผูกพันแล้วก็ดีใจ
ครับ ครับ
ได้ทำให้ตรงนั้น เขาเข้มแข็งขึ้นด้วยตอนนี้นะณวันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ครับ ครับ
คิดว่ามาถูกทางเนาะทุกวันนี้วันอาทิตย์เรียนโรงเรียนคริสต์วันอาทิตย์เขาจะไปโบสถ์กัน
ครับ ครับ อ่า
ก็สงสัยว่าทำไมศาสนาพุทธเราไม่เห็นมีมั่งเนาะ
เออนี่มีครับ
พอมีปฏิบัติวันอาทิตย์ปุ๊บ
ครับ นี่มีสวดมนต์เนี่ยวันอาทิตย์
โอ้โหนี่แหละสิ่งที่เราต้องการนี่แหละสิ่งที่เราต้องการถึงแม้อยู่บ้านจะปฏิบัติ
ใช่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  หลวงพ่อบอกให้ต่อยอด แล้วก็เวลาเราเจอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะชวนเขามาค่ะ
เราให้เกาะกลุ่มกันไว้
นี่ก็จะมีกลุ่มอยู่อะค่ะไปไหนก็จะไปกันช่วยกันอย่างนี้ค่ะ
ใช่ ครับผม ครับ
ก็เนาะเป็นสิ่งที่จะว่า มหัศจรรย์สำหรับชีวิตเราก็ได้
ครับ
แล้วมันก็มีอะไรที่เป็นมงคลชีวิตเข้ามาเรื่อยๆนะคะตรงเนี้ย
ครับ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจของพี่ในการที่ได้มาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อ
ก็คิดว่า ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะอยากเชิญชวนเนาะแล้วก็พยายามที่จะเผยแพร่พอดีพี่ทำงานกับสสส
ครับผม ครับ
เกี่ยวกับเรื่องขององค์กรงดเหล้าอะค่ะ
ครับ
พี่ก็จะสอดแทรกในเรื่องของการปฏิบัติโดยการมีสติ
ครับ
สติในทุกๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นเยาวชนเป็นคนที่ติดไปแล้วก็ขอเขายังใช้เรื่องของสติมาเป็นตัวบำบัดนะคะเหมือนอย่างพระอาจารย์บอกเลย
ครับ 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 แต่ก่อนจะมีสติเราต้องมีสมาธิก่อน
ใช่ค่ะอันนี้สำคัญก็เลยถือโอกาสถ้าใครสนใจแล้วก็จะให้มาเรียนครูสมาธิ
ครับ อันนี้สำคัญ ครับ
ด้วยแล้วเขาก็จะได้ต่อยอดไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความตั้งใจนะคะที่อยากทำค่ะ
โอเคครับ ครับผม ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ <laughs> สาธุครับ
ขอบคุณอาร์ตมากเลย <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืม